นี่บรรยากาศนะครับผมเพิ่งมาแต่ไปเลี้ยงควายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคอกควายนะครับ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการเอาควายเข้าแรงมาผูกนะครับผม ของญาติโยม เป็นควายแม่พันธุ์นะครับผมที่ได้ผูกไว้นะครับผมที่ได้เลี้ยงไว้
นี่จะเป็นบรรยากาศ มาแต่ไปเลี้ยงควายนะครับผม อันนี้คือลูกควายนะครับ ลูกตัวนี้จะเป็นลูกควายเพชรเจริญนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือแม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นลูกควายเพชรเจริญนะครับผม
คือแม่ควายนะครับผม แต่อันนี้ก็จะเป็นลูกควายเพชรเจริญนะครับผม